เพื่อนพี่น้อง ไปไป ไปชอบไปเล่นด้วยไปเร็วๆเอ้ยเอ้ยเครียดบ่ เครียดยังนี่ ไปได้ไหม ไปได้ไหม ไปไปย่างเล่นหน้าบ้านปะ ไป
สวัสดีจ้า
บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศเอ้ยอย่าหยอกปลาดุกหน่อยเกินหน้าเกินตาลูกเจ้าของเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อเบิ่งเด้อสังเกตเอานะท่านผู้ชมเห็นบ่เห็นบ่เวลาบักเปมไปน่ะมันแพงมันดมแต่บักปลาดุกน้อยลูกเจ้าของเนี่ยบ่สนใจเลย
อันนี้นั่งบ่ได้เลยพี่น้อง
อืม
เปียก
มันแพงแต่ลูกแพงแต่ลูกทางนู้นน่ะ
เอาแล้วอันนี้ออกมาตากแดดมาเลย
ตากแดด
ระวัง ต้องเอาเข้านะผสม
อืม นี่ก็สิเป็นน้องปลาผลเนาะพี่น้อง นั่นก็เฮือนไว้หน่อยเฮา
อันนี้ก
ไว้หน่อยแฟมิลี่
กาหน้าเพิ่นก็เลี้ยงปลาว่านปลาฉลามบ่แม่น
อ้า มาเบิ่งหมกม่วงก่อนพี่น้องซะมากระดอกกระเดียแท้ อืม
เพื่อปลาครับ
มะม่วงมะยมมีมะยมด้วยมะม่วง
น้องมันมาอาบน้ำเพิ่นไปซอยงานเป็นบรรยากาศอีก
อืม มันนมเปรี้ยว อืมมะม่วง
ว้า ไก่ก็มีใบขามอ่อนกับพร้อมแล้วนี่ของน้อง
อื ม คอยสิฝักอันนะมื้อแรง
เบิ่งใบขามอ่อนน้องดู
มื้อแรงคอยสิฝักอันนะตักมกหนึ่งเด้อ
เออเออบักม่วงพันธุ์หยังคือดกแต่ของน้องไหม
ม่วง คักอะไรพี่น้อง
ม่วงพี่น้องนี่มันดกให้เงิน ลองดู อ่า เออจะพูดอะไรเอิ่นเนาะพี่น้องตั้งสายอังเกงขี้แม่ เกงขี้ได้นั่น
สร้างมันนะ
เออ
สร้างมันเกิดบนผ้าใส่บัดเลยบัดนอก
ซื้อว่าจังไดก่อนฉายานะ
บักปลาดุกน้อย
<laughs> แม่นผู้ใด
อันนี้ก็อีลิงกัง
แม่นผู้ใดตั้งให้เนาะปลาดุกน้อยนี่เนาะ
ข้างกลางข้างโคก
โอ
ข้างงำจับกล้องกับบักเป๋
้ เออ
อืม
บ่แม่นไผตั้งให้แหม่ปลาดุกน้อยก็อยากหัวแต่ปลาดุกน้อยนี่ล่ะ
อืมคือตาหักเนาะ
ซื้อตาหักเด้อล่ะพี่น้อง
ขอบใจเด้อหูจักตั้งชื่อให้ลูกให้หลาน
อันนี้แม่งข่อยมันหยังก็ลิงกัง
ลิงกัง
อันนี้ข้างคก
ข้างโคกข้างโคกหนาลาย
ผู้ตายกล้องเนี่ยนี่
บักเป๋
เฮ้ย
ปากไง
แม่นบ่อึดฉายาเนาะ
บักปากเป็นบักจำกระแจะ
ฉายาหลายให้เงินอันนี้เฮียนไฟเขาเรื่องหาดไฟคือห้ามเด้อ
คฤหาสน์อ้นอ้นน้อยเอามาทุเรียนมาให้อ้นอีกพี่น้อง
อ่า คอยว่าสลับซื้อซะอ้นน้อยอ้นใหญ่นะ อันนี้เป็นอ้นใหญ่ซะ อันนั้นเป็นอ้นน้อยทางพุ่น ไปพี่น้อง ว้าพุ่นทางพุ่น นี่พี่น้องอันนี้เฮียนนางอ้นน้อยแล้วมีอีกสองหลังในพี่น้อง เปิดเพลงคำวันทีพี่น้องเป็นคุ้มไงแล้วเนาะ เพิ่นวางในกโอนเมื่อกี้นี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดี
บางคนเรียนค่ะอยู่ในสิ่งค่ะ
เอาทุเรียนมาให้
ก็เขาจะปาดมาขึ้นนี่โอ๊ตว่าชุกๆว่า
อืม
มาเขาก็ฟาดแล้วแหละ
เออ
สบายดีพี่น้อง
อันเอามามีการรับมอบบ่ เอาทุเรียนมารับมอบซะก่อน
โอ้ย เอาให้แล้ว
<laughs> บ่
ขอบคุณขอบใจหลายๆหิว
เอา
ผังไทยเอามา
เอาบ่เห็นของกลางเดี๋ยวสิว่าตัวอีกเด้ เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าเขาตัวอีกเออ มานั่งเด่นน้ำนองพี่น้องเอาทุเรียนมาให้เพิ่นหน่วยหนึ่ง เออยังไงไง
โย้ยจะลำบากย่อมาให้เห็นนังเนาะ
เออ เพื่อนเบิ่งหลานสองคนนั่นพี่น้องอันนั้นนางอ้วนแล้วเกี่ยไก่แล้วนางอ้วนน้องอันนั้นอ้วนใหญ่นี่พ่นน่ะเพิ่นเกี่ยไก่เพิ่นอยู่บ่
เป็นได้มื้ออื่นสิไปอีกบ่เนี่ย
อืมเอาตัวก็
อ้าวยังไม่อาบน้ำฮ้อนเลย
อืม
ฮ้อนขนาดเลยว่าเมื่อไปที่อาบน้ำว่ะ
คนนี้อ้วนใหญ่มันเกี่ยไก่เพิ่นพี่น้อง
สากว่า
เพิ่นมาเมื่อกี้เพิ่นมาอาบน้ำมาท่าน
อาบน้ำก่อนบ่ไหว
อืมคนหลายเขาบ่หลายเงิน
คนบ่มีคนนะ
อ๋อ
ถ้าดังบึบบับบึบบับนี่
ว้าตัวเฮียนเพิ่นสำเร็จแล้วงามเนาะล่ะบัดนี้ อันนี้ไฟยามขึ้นเปิดเป็นสีอะไรล่ะนั่นข้างหน้าเนี่ย
อ่า
สีเหลืองหรือสีขาวสีขาวบ่
โดย
อ๋อสีขาวนี่แม่เนาะ โมเดิร์น
เฮ้ยเฮ้ย
อันนั้นอันนั้น อันนี้เพิ่นสิมีคนมาอยู่นำมันสิเขาจะเอามาซื้อเอาทีละทั้งข้าง
ไม่เคยซื้อนะ
อ๋อ
ติดป้ายขายอยู่
อ๋อ
มีอันพวกพ่อค้างัวพ่อค้าควายหั่นแหละ เราสิมาเช่าดินนี่แหละเราบ่บ่ให้เช่า
เออ
หัวไว้โลดเห็นหัวแล้วเลี้ยงโลดแหละ ขี้งัวขี้ควายแล้วต้อมไว้ให้เรา
อ๋อ วันนี้คุ้ยง่วงเพิ่นไปใส่หมดแล้วบัดนี้
เพิ่นขายหมดแล้วเพิ่นก็มาเล่นสงกรานต์อยู่บ้านเพิ่นเพราะว่าคนทางเหนือเด้
อ๋อ อ๋อ
สองแสนสาม สองแสนสาม
อ๋อใหญ่กว้างดีพี่น้อง
ยาวกว่าดินเฮาอีกได้ดินเฮามีแต่สี่สิบห้าเมตร
เดี๋ยวอันไอ้ถือ
เดี๋ยวมันจอมันบ่ได้กว้าง
ไอ้ซื้อหวยไว้ไอ้ถือไอ้สิมา
กันคือความกว้างของ
ไอ้สิซื้อไอ้ตัวมาอยู่มันอ่อนหน่อยเด้อ
เมตรสองเมตร
ไอ้ถือหวยไอ้สิมาซื้อเอาไอ้ตัวมาอยู่มันน้อง
ดีเลย หน่อยอ้น
<laughs> ปลาดุกน้อยมาพี่ อืม
ไปคัน เออนั่น
<laughs> เอาไอ้เห็นเขาเอิ้นเด้เขาตั้งไง เออ
เบิ่งกินข้าวหันบัวใส่บัวใส่สับผู้ใหญ่
เออมันกินจริง <laughs> ปลาดุกน้อยกับลิงกังฉายาแต่ละคนเนาะ อันนั้นก็เบ้าเต้พี่น้อง เนาะน้องเมฆ <laughs>
ใครขี่เนี่ย
เฮ้ มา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  เมื่อนหลายติแม่
โอ้เพื่อจะเอามาได้สองคนนี่ไม่ธรรมดา เอาเอาเอายันเอื้อยบ่ไปอยู่เอาเอา เอาเอา
เว้ยพี่น้องเอ้ย ยานใหญ่บ่มา
ทั้งสองเลยไปแม่อาบน้ำแม่ไป
ยานใหญ่บ่มาดึงเอาเลยพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำหนูจะเล่นก่อน
มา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  เย่ไปแล้วเห็นบอลนะ พอกันเห็นเด้นะ ดีครับพี่น้องครับ โอ้วันนี้น้องสาวคนมาเล่นน้ำพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาลินเออมอนก็เลยมาซอยซีนเพิ่นกำลังเห็ดกิน
<laughs> เออ
ก็เลยซอยซีนมันซอยเพิ่นเลย
อืม
ซอยเพิ่นเพิ่นกำลังสิขัวตับให้เด็กน้อย
มันเข่าพอดี
เสียจังไรทุกกันกินนะวัน กินลาบบ่
โอ้ย จะเสร็จอ่ะ
ลาบก้อย
ลาบค่อยพี่น้อง
ก้อยและ
ก้อยบ่
ลาบนะเออแบบ
อ่
โอ้ยพ่อ
บ้านๆนะ
า
บ่ตอนกระมนเลยสำเออพอพอ
อืมเอาเฮ็ดซอยกันพี่น้อง น้องมันมันว่า
เอาใส่ขามันนะวะ
แล้วแต่เฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดสูตร
ใส่ขาแล้วมันหอมแซ่บ
เออ
สูตรได้ก็เฮ็ดรส
ลาบงัวใส่คา
แม่
เออเอาเอาจังไหน
เคยเห็ดอยู่บ่
บ่บ่
อืม
เคยกิน
แต่ก็เคยกินอยู่
เออมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น
เคยกินอยู่กับแซ่บมันเคยใส่อยู่เนาะเออเคยใส่อยู่
ก็ใส่
เขาบอกให้ซีนมันหันมันแซ่บ
บาง เอ อเอา สูตรใส่หัวคาพร้อมพี่น้อง บางคนมันก็ มันแล้วแต่บ้านเนาะผู้ใดกินแบบใดแซ่บก็กินไป สาวๆเสียเลี้ยงเสียนี่ยังครับ เจ้านะ
ไปขัวตับให้เด็กน้อย
หัวตับ โอ้ ไม่ได้ใส่ลาบบ่ก็อย่ามาขัว
บ่บ่ใส่
อืม ขัวตับพี่น้อง กระเทียม เจียวกระเทียมพี่น้อง งามเนี่ยนะเนาะ
แดงงามมันนี่นะ
เนื้อมันสดคักแซ่บเนื้อ
อืม อืมเนื้อแดงงามพี่น้อง เพียต้ม เสียเลียน ซีนแบบพอดีพลอยๆเลยบนใน อันนั้น ผู้ใดอยากกินดิบก็กินดิบผู้ใดบ่กินก็คั่วเอา
แต่เปมันก็เป็นอันนี้บ่
เจียวกระเทียมใส่ตับเข้าไป
ไม่คิดว่าหมอทำกินหมักโม่ตักผู้ตักให้ เมฆอ่ะ
เออม่วยใส่ม่วยใส่เลยทำเมฆหน่อย
อือ
กินนั่นมะโม่นะ
คนขยัน วันนี้ก็จะกินอย่างนี้ครับคุณแม่
เอ้ยสบายดี
<laughs>
คุณแม่สิกินข้าวปุ้นเด้อวันนี้เด้อ
อ่า คุณแม่ได้กินข้าวปุ้นพี่น้อง
สาวอ้นเอาข้าวปุ้นมาให้
เอากินเข้าไปแม่
กินข้าวปุ้น
ของแซ่บกะทิ มันไฟบ่กล้าบ่แม่
อืมแต่มันเป็นอะไรอีเตา
เอาพี่น้องป้าบ่าวเพชรข้าฟอยอยู่หลังอันนั่งเล่นกันอยู่ มาอีกแบบนี้เรียบร้อยแล้วเพิ่นปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยอะเห็ดเล็กเล็กน้อย
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ขัวตับ
เอาอันนี้เพิ่นเฮ็ดให้ลูกหลานเด้อพี่น้องแซ่บ
อันนี้ก็ซอยใช่เลยบ่
ซอยแล้วนะ
อันนี้แซ่เพียไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ได้มันแน่นเลยนะข้าวปุ้นเนี่ยก็ซีนเนี่ย
อ่าเขาเรียกอิหยังก็นอนเพียเนาะ
จ้างไปแล้ว
แม่นนอนเพียไว้เลย
นอนเพียเออแต่ว่าสามสิบกีบงามมีดีพี่น้อง
เออมันลงไปน้ำลอย
สดๆเลย ความยังไง
จ้าพร้อมแล้วจ้า
อ่ะพี่น้อง มาย่างซีนไฟดับพี่น้อง ไฟเฮียนน้องอ้นดับพอเวทก็เลยย่างซีนมืดๆนี่นะพี่น้อง อันนี้ซีนนี่เหลือจากนางอ้นซอยบ่หมดนางอ้นน้อยมาสิมาเฮ็ดกินน้ำกันเนี่ยนะพี่น้อง วันนี้เหลือแต่สามคนพอดีละ แม่หมอนกับเมียรักเมียเมียเมียนเดี๋ยวเรามามันโบด
แม่ แม่นแหละ
เออ
ลมพายุมาว่าสิได้ไปซอยเวียกซอยงานเขาสุด
เออ
ไปบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออมันมันอันตราย
โอ้ยไปไม่ได้แล้วแบบ
เนาะ
บ่ไปแล้ว
ฟ้าแตกตึมตึมพ้นก็มาแห้งฟ้านี่ไปบ่ได้แล้วขอโทษขออภัย
อ้น อันเป็นหมันเนาะพี่น้อง
เฮ็ดได
เป็นหมันนะแล้วไม่มีไฟเย็น
เข้าตู้ไว้ก่อน เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อน
สิสิมันได้จังไดข่อยก็อยาก
อืม เรื่องที่เขาจะเฮ็ดแบบมืดๆรถเนาะ
ข่อยก็อยากเนาะ
เออเอาโอเคเฮ็ดต่อพี่น้องเอาเจ้าไปกินข้าวปุ้นเฮ็ดเขากินกันอยู่
อืมคุณเจ้าก็กินโลดเขาจะเป็นอีหยังเขากินได้
เอา
ก้อย
ตลอด
ไปกินน้ำกันนะพาน้องกินเจ้าไปไปกินน้ำกันนะเราอ้น
อืม มานาสวยจังเลย
สวยจังเลย
มานาสวยจังเลยใส่กระโปรงเอื้อยก็พอดีจังเลย
ตัวจัง
เออสวยจัง เฮ็ดว่าเป็นไงก็ต้อง
อ่าแนวคิด
เออยังทีไหนน้องอ้นเนาะ
เอาพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาก้อยเนื้อเด้อพี่น้อง มืดตื้อๆตีๆเห็นบ่นี่ไฟฟ้าดับตรงไหนนี่ มืดคักมืดแน่
มันหลายผลมันจงไว้ก้อยเอาสามีโพข่อยว่า
ก้อยพอกินบ่
อืมเอาไว้อันนี้
หลายเนาะ
อืมบ่ได้ดอก เสียดายของ
เอาหลายจังได้ก็แบ่งให้อ้นน้อยนะไม่ได้ซะ
เออแม่น
เออสร้างว่าถ้าก้อยบัดล้นนะแบ่ง อ้นน้อยมันก็อยากกินฝนตกมันเลยเมื่อก่อนน่ะ เขายังอยู่สองผัวเมียเขาเห็นแล้วก็เออโอ้ยพอแล้วโอ้โห อะไรจะเยอะแยะขนาดนั้น แป้งนัวกับเบาๆเด้อเอาอีกจะนิด
พอสิ
เออพอ
อืม
โอเค
โอเคป่ะ
อืมใส่น้ำปลาแบบนี้ คนแบบนี้
อ๋อแต่กินมั่วตัวนี้กินแซ่บเลย
แซ่บมันสดไอเผ็ด
อืม
ผลหอมหอยๆเตะหูดัง
หัวย่อยด่าข่อยเลย
ใส่ข้าวขัวลายโพดโพบน เอาผักหอมใส่ผักหอมใส่ เบิ่งพี่น้องฟังเอาเสียงเม็ดฝน นอนคือสิมีแห้งเนาะ
มันดีเลย
เอ้ยกูสิรับคักๆแล้วมื้อนี้ เบิ่งนะพี่น้องนี่ อืมข้าวขัวลายโพดบ่น้อนี่ ชิมมึงดูบาดนี้ฮะ
ซีมก็บ่อยากนัวแล้ว
เป็นอะไร
มีแต่ข้าวคั่วอ้อยต้อย
อืมข้าวขัวลายแห้ง
เนี่ย
ขัวก่อนเด้อพี่น้อง ขัวบัดนี้ ขัวลาบขัวก้อย ฝนกระตก
โอ้อันนี้
ไฟฟ้ากระดับมืดก็มืดพี่น้องเอ้ย โคตรละ มามามา
เรียบร้อยกินท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้นะพี่น้อง
เออ คนพี่น้องเอ้ย
อืมเออมากันแล้ว
จักพี่สังเออเอา พี่นุ่งนิ่งๆเมื่อนั่งใกล้ผัวข่อยแท้เนาะน้องข่อยนี่เนาะ
โอ้ยกมักไอ้เคยเนาะ
จะนั่ง
เอา
จะนั่งใกล้ไรไร ระวังตกเก้าอี้ได้
เบิดแล้ว
อืม นั่งใกล้ไรเห็นว่ากระได
โอ้ยอดีตครูหัก
<laughs> ฉันบอกโอเคค่ะโอเคจ้ะ
นั่งแน่อดีตครูหัก
อืม
เออ
อืม
มาพี่น้องมา
ไผกะหักเบิดแหละเนาะ
อืม
ไผหมักกะหมักแล้วแหละเนาะอ้นเนาะ
อืม
ของธรรมชาติ
คำว่าหักกับหมักบ่คือกันเด้
ความหัก อ่า
อืม
คือกันบ่
มาพี่น้อง
นั่นนะฮะ
หัวหน้าไม่เอากินนะลูก
ก็คือกันกับเขาว่าแหละอัน อันคู่คู่ชีวิตกับอันชีวิตคู่นี่มันแตกต่างกันไหน อืมคู่ชีวิตกับชีวิตคู่นี่ ต้องเข้าใจเด้อคนละประโยคเลยแหละ คู่ชีวิตกับชีวิตคู่นะคะ
ทำในนามที่เคย
อืมรอแป๊บเด้อนี่รอแป๊บหนึ่ง
ลูก
เคยหักคืออ้ายชายนี่แหละพี่น้องเอ้ย
งาน
บ่แม่นว่า เป็นสู่เป็นสาวกันดอก ตัดต่อซะเลยเนาะสันๆนะเนาะ
ตัดเอาโลดตัดเอาไปบูชาโลด เนาะ แล้วแต่สู้ล่ะสู้จะเฮ็ดหนังสู้ก็เฮ็ดโลดสู้บ่เมื่อย มันก็สุกแล้วแหละพี่น้อง
เฮ็ดงานนะลูก
คุณพาน้อง
นานสุกแล้วกินตัวดิบก็อิ่มได้
เออ
เออสุกแล้วสุกแล้ว
มาจ้ำได้พี่น้อง
สุกพี่น้อง นี่
อืม
มาไปเลย
ภาพก็จะมัวมัวมืดมืดๆเด้อพี่น้องเด้อฝนมันตก
เอาให้เห็นบรรยากาศ
อืม
โอเคน้ำนี่กันนั่นน่ะเนาะแม่เนาะ
มันมันอากาศมืดเบ
อืมิ
ดพี่น้อง
แม่ครับ
มืดคักมืดแน่ฝนก็ฮักกะเซา
ว่าน้อง ลูกหลานกันยากแน่กันจะไปทำนี่ตอนนั้นแม่เนาะ
แมนค่ะ
ไปพรไม่กินหนาพี่น้องสวัสดีครับ
บายบายเด้อทุกคู่ทุกคน จ้าจ้าคนคนลูกหลานก็ได้